ยี่สิบห้าหลักพี่น้องยี่สิบห้าหลัก รับประกันความคมครับพี่น้อง ปลดง่าย ด้วยสาย นะครับ โอ้มนี่ก็เป็นครืนหมานบ่าวต้องเนาะครับเนาะ สำหรับ FC ที่ทักเข้ามา อ่า รอคิวนานแหน่ก็ได้หมดซุผู้ซุคนเนาะครับเนาะเบิ่งโลดครับ แพ็คให้อย่างดีพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็มีอ่า FC ทาง อ่าสารคาม โทรมาเนาะครับเนาะ อ่าไปนำสามกุ๊กสามกุ๊กตลอดเนาะครับเนาะ อ่าบินลงมาเจอครืนหมานบ่าวต้อง ฮ้วย ฮอดบ่ได้ย่างเพิ่นว่าขาสุบคุณปั๊บโลดว่าคมคักพู้นนะครับ นี่ก็มีเจ้าของหมดแล้วเนาะครับเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่ อ่าต้องการครืนหมานของบ่าวต้องก็สั่งได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวต้องเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าก็ท่าแหน่ก็ มื้อสองมื้อก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าอ่าค่อนข้างที่ออเดอร์หลายเนาะครับเนาะเฮ็ดนำบ่ทัน ครับ เดี๋ยวบ่าวต้องสิแกะออกมาให้เบิ่งงามงามเนาะ แกะให้เบิ่งแหน่เฒ่า ก็สิเป็นเชือกเชือก เชือกพุ่นน่ะอ่าเชือกผูกขาเนาะครับเนาะนี่ครับ อ่าเพิ่นสั่งเชือกผูกขา อ่า อันนี้ก็ หลักสแตนเลส อ่า พวกนี้รับประกัน ตีหัวบ่แตกบ่บี้เนาะครับเนาะ ขนาดหกนิ้ว เหมาะสำหรับขี้ดินทรายบ้านนอกเราเนาะครับเนาะ บ่มีหลุดขนาดยาวเนาะครับเนาะ จูบแน่น ฟิตเปรี๊ยะพู้นล่ะครับ นะครับ ยี่สิบห้าหลักพี่น้องยี่สิบห้าหลัก รับประกันความคมครับพี่น้อง ปลดง่าย ด้วยสาย นะครับ สายนี้สายเลี้ยงนี่เขาเอิ้นสายเลี้ยงเนาะครับเนาะ ปลดง่าย รางคืนก็ อ่าใช้ง่ายเนาะครับเวลาใส่เข้ากับคืน คืนบ่เสียศูนย์เนาะครับเนาะบ่บิดบ่เบี้ยว คืนสวยสวยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คันสนใจก็ติดต่อมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวต้องถิ้มเบอร์ อ่า ไว้ ให้พี่ให้น้อง เพื่อ สำหรับ คน อยากลองใช้ ครืนหมานบ่าวต้องเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนำเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ติ๊งติ๊ง
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ